ทะเแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะมันจะกินได้ไงทางตรงครับผมยังมันคืออะไรทําไมมันถึงกินได้เลยไอ้ตัวเนี้ยเอาสะอาดปุ๊บนางเขาจะไลหลาปุ๊บไปรวมเปนที้เดียวคือไปเลยสวนทุเรียนจริงๆแล้วไม่ชอบสกปรกนะค่ะชอบสะอาดแล<ะ>้วไม่ต้องอะไรมากนะครับต้นไม้เนี่ยขอให้โครงสร้างสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ต้นมันเป็นโรคใบดีต้นดียังไงเดี๋ยวเขาให้ผมมลผลิตแต่ใช้อุปกรณ์สามสี่โมงใบเขายังตั้งอยู่แบบเนี้ยอตนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรที่เคารพครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เวอร์แพนมิสเตเกษตรยั่งยืนพร้อมด้วยหญิงเกษตรเดินทางมาที่นี่ครับบ้านบางจะอ้ายต้ตำบลมะขามอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเพื่อมาติดตามผลของการใช้คู่หูมาัศจัรย์เวอร์แพนเวอร์แพนขจุสารหน้ที่แห่งนี้ทราบว่าเกษตรกรนั้นใช้คู่หูมาัศจรรย์มาเป็นระยะเวลา2ปีโดยเฉพาะต้นไม้หรือต้นทุเรียนที่เขาปลูกนั้นมีอายุถึง20ปี เขาใช้เพื่อแก้ปัญหาต้นโสมต้นที่เกือบจะตายแล้วเป็นอย่างไรนั้นวันนี้มาเจอกับเขาเลยครับสวัสดีครับพี่ต้อมครับครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ต้อมครับมีชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างไรครับผมชื่อพิสุทธิสุสจิตครับทำสวนมา20ปีแล้วครับครั้งแรกก็คือทำสวนใหม่ๆอ่ะจะงามหมดอ่ะแต่นี่พอทำทำไปปุ๊บการใช้ปุ๋ยใช้ยานะเราอยากของเราดีตลอดอให่ว่าอะไรดีแล้วใส่หมดเน้นเคมีมากๆจน,ๆนต้นมันเาทุดนโสมป่วยทีม่มีเมื่อปี มหาปีที่แล้วพาสออะไรเนี่ยเทโปลาสิลป์ูระบาดอ่าอ่้นั่นะผมหมดเลยอะไรตรงไหนใครว่าดีไปนั่นลงทุนหมดเยอะมากเก็บท่อเหมือนกันครับแล้วเราปลูกเนี่ยเป็นทุเรียนพันุอะไรครับหมอนทองหมอนทองหมดเลยนะครับครับพี่ปลูกมา20ปีทุเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมีกี่ต้นครับสองร้อยต้นนะสองร้อยต้นนะครับตอนที่มันต้นมันสุดโฉมสุดๆดอะที่พี่ว่าเนี่ยนะครับ เมื่อปีไหนครับเริ่มตั้งแต่ปีห้าเก้าทุเรียนเนี่ยถ้าเราเอาลูกเข้ามากๆเหมือนคนลูกอ่อนอเขาก็ต้องสุดโทรมเพราะ<ม>ถ้าเราบริหารจัดการที่ไม่ดีเนี่ยต้นเน่าต้นป่วยเนี่ยคือเป็นปัญหาหลัก<ม>และปัญหาใหญ่สำคัญกับต้นทุเรียนอยู่แล้วย่อยไปเรื่อยย่อยไปเรื่อยย่อยไปเรื่อยคือสภาพจะไม่เป็นอย่างที่เห็น,นค่ะคือย่อจะเป็นไม่กว่าย่อดเป็นมีใบเหลืองซีดใบถ้ไเป็นมีผมปลูกแครไม่วาง <c oughs> แล้วบางต้นเก็ดปูกริงอคนออแล้วก็ต้องเอาลูกมาทุกปีถึงจะป่วยกบว่าเราทำไงปีเราก็ต้อง การทาสวนปีละไห้ครั้งเดียวค่ะบางต้นกอเอาจังกระางตายตายทั้งกลมก็มีผมรู้จักคูหูเมื่อปี62 62อ่าต้นปีปลายปีครับปลายปีครับปลายปี6 2อันนี้ผมไปซอหายเองผมไปเปิดอยู่ในยูทูบมันเลยเขาทาดีนี่ไปเจอเสียหลังเขาแนะนาให้ผมใช้ตัวนี้ยพราเขามาคุยผมฟังว่าฉีดตรงไหนเน่าตรงไหนฉีดไปเลยแห้งรัดตัวเรียนบูกแค่แกนเนี่ยฉีดไปรัดระเบิดท่าทงเขาคุยผมฟังแบบนั้นแล้วสวนระดับ ร้อยสองร้อยลาเขาไม่ปดวดโกงเราหรอกแคนไปธรรมะธรรมโมลเลไรกันเขาเอา,าให้ผมผมองเอกสางเขาประมาณสองสองชุดสองข้างอ่ะผมก็มาเอาเปิดๆแล้วไปเจอพี่รตีเขาไปลงสวนเกษสาวที่ใช้ลำไยเรารู้จักกันผมก็เลยอ้าวเขาก็เลยคุยกับผมเขาบอกคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาเก่งเดี๋ยวพี่แนะนำให้ไปรู้จักกับคุณเจี๊ยบคือผมใช้อะไรแล้วผมต้องใช่จริงให้รู้ว่าดีหรือไม่ดีผมไม่ใช่ผ่่่อผมไม่ใช่แบบอันนู้นอันนี้อันนั่นเราไม่รู้เรากว่ามันดีไม่ดีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปตัวไหนที่มันจะดีจริงอ่ะเรา การันตีไม่ได้ครับตอนที่มาโฉมครั้งแรกอะตอนที่ยังไม่เจออะพี่กุ้มใจเรื่องอะไรที่สุดตอนนั้นกอดมันเวลามีลูกเสร็จปุ๊บใ้มันรัดไงมันก็ไม่รัดไงรัดทีละนิดทีละหน่อยพอสองเดือนสามเดือนจะไก่ออกดอกก็ายังเป็นแบบเนี้ยเอาเอามันยังเงเอาลูกสิบลูกเราเอายังทำยังไงเราอยากให้ของเรากลับมาสมบูรณ์แบบเดิมแบบใบหนาหนาดำดำแบบเนี้ยใครว่าเลยดีก็สายมณลอะเคมีครับแล้วก็อินซีผมก็ใช้มาภาคใหญ่นะ มันก็ไม่ได้ผลนะใช้หลายอย่างอะไรมันก็ไม่ได้ผลมันทรงอยู่กับที่ปลายปี6-2พอแนะนํารู้จักดู YouTube เสร็จเขาให้พี่มามาลังหนึ่งสอ0รต้นของพี่เนี่ยพี่ทํายังไงกับมันเริ่มต้นฉีดผมก็ฉีดอย่างทดีก็บอกฉีดต้นฉีดใบฉีดแผลฉีดอุตลุดเลย <c oughs> <c oughs> ผมฉีดไปสองข้างเอ๊ะใบมันเปลี่ยนสีเร็วนะเขาจะแสดงการสดชื่นความสดชื่นแล้วใบเขาจะเปลี่ยนสี เพราะเอ้ยก็ถามันน่าจะใช่เดียวผมก็ใช้มาต่อหนึ่งละปีนั่นไอ้ปลายที่ใช้ไปปีอะผมก็ฉีดลูกผมก็เอาเอาลูกน้อยไว้ที่สุดอะก็ผลปรากฏว่าก็โตสม่ําเสมอทําไม่มีหางเลยแล้วตอนนั้นฉีดกี่วันฉีดครั้งหนึ่งอะคะตอนที่ที่เอามาครั้งแรกเลยสิบวันสิบวันเนี่ยผมกลัวแบบคือต้องทาตามเลย่ะสิบวันข้างสิบวันข้างสิบวันข้างผสมยังไงครับตามปกติครับอันนี้ก็คือถ้าพันเลกันหนึ่งขวดกับอันอันนี้หนึ่งซอง สังเกตง่ายๆใบทุเรียนเนี่ยถ้าดูช่วงบ่ายแล้วแดดร้อนจัดถึงบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ยใบก็จะหลับก็จะเศร้าแล้วแต่ใช้อึ้งแผ่นสามสี่โมงใบก็ยังตั้งอยู่แบบนี้ตอนนี้เกือบห้าโมงใช่ตอนนี้เกือบห้าโมงยังตั้งอยู่อันนี้คือความแตกต่างแหละแสดงว่าต้นไม้เขาเขามีชีวิตชีวาตลอดคือเขาเหมือนคนไม่เครียดร่างกายาแข็งแรงนะเวลาติดผลหรือติดดอกก็ค่น้างจะติดง่ายแต่ผมติดทุกรุ่นเลยนะเขามีบางหล่วงแต่ผมติดทุกรุ่นเลย แต่ที่นี่เมื่อกินปีเนี่ยมันมีหลายรุ่นมันก็นจะต้องสลัดรุ่นนู้นรุ่นนี้แต่เราขอให้ติดเราเลือกได้ปีนี้มีปัญหาดอกร่วมเยอะนะที่วมามนติดอะ่ะแต่ผมติดทุกคนเพราะผมจะฉีดดอกบานเหลื่อมบานผมก็ฉีดหางแย่เหลื่อมเลยผมก็ฉีดคือผมฉีดตลอดตอนที่ปี6-2เนี่ยโรคต่างๆอะ่ะหลังจากพี่ใช้แล้วอะ่ะมันทุ่นเราเบาบางมันมีโรคอะไรเป็นหลักในส่วนพี่เนี่ยก็ไฟทอปทาร่าเนี่ยคือเป็นหลัก ตามลองลงมาค่ะที่เขาเรียกกันว่าราสีชมพพอ่อะไอ,ไอ้แรฟูัาเอไอ้ฟูทาเลียมก็อะไรนะั่อีกตัวอะไรเนี่ยสองตัวแหละไอ้ตัวเนี้ยทามันมาสมก็ไฟทอปทอลาไดไปปุ๊บมันทํางานรวมกันปุ๊บเอามันอยู่แล้วครับเข่าถอดน้าเลี้ยงอ,อะไรจบมาแนละ้แต่ผมตั้งแต่ใช่นี่มาปีที่แล้วไม่แต่ใบติดของผมม่มีเป็นสักใบเลยเพราะว่าโครงสร้างใบเขาจะหนาห<ะ>ยิบดูง่ายๆท้องใบจะแดง หนาคมสันใบแต่ท่องใบจะหนาเป็นสันเป็นสันแข็งเลยและใบจะหนาใบไม่บางแล้วเวลาลัดอ่อนใบเก่าไม่ถอดถอดน้อยมากขนาดใบเก่าข้างล่างเป็นเขาเรียกลาสลายขึ้นเขียวแล้วยังไม่ถอดเพราะเวลาลัดอ่อนถ้าใบเก่าไม่ถอดยังไงก็อยู่แต่ที่จนมากที่รัดทั่วไปอ่ะผลัดขนนะะเขาเรียกลาผลัดขนคือใบเก่าถอดหมดเรียบร้อยอ่ะอะไรก็คือแต่ของผมมีผลัดขนอยู่สต้ตนนะแปลงห่างนู่น่ะอยู่ อ๋อมีแบบที่ว่าเหมือนกันผมก็ใช้สูตรเนี้ยใช้สูตรที่ผมใช้เนี่ยพ่นไปสองงวดใบแก่เลยอันนี้หมายถึงว่า7วันพ่นหรอคะหรือว่าพ่นห้าวันพ่นแค่ช่วงช่วงที่รัดอ่อนก็คือ5วันเลยเมื่อปีที่แล้วใส่แคลเซียมแต่ปีนี้ไม่ได้ใส่ใช่คู่หู แล้วก็มีเทคนิคด้วยนะคะจย์เพราะเวลาพ่นเนี่ยรู้สึกว่าพ่ต้อมเขาจะละเอียดมากการ,รกน,านีดมากมเราดูความปานีดของพ่ตอมพ่นยังไงครับคือต้องพน่นในทุกซอกทุกมุมวในลูกทุเรียน,นเพราะว่าลูกทุเรียนเนี่ยมันเหมือนผลไามา้อย่างอื่นนะคำว่าบางคนก็บอกว่าปากใบยอยู่ที่ใบ,าบปากปากพืชปากปากเรียกว่าจะกินอาหารนะแต่ลูกทุเรียนก็มีปากใบเพราะว่าเซล์ในลูกเขาสีเขียวยังไงเขากระโดดกินอาหารได้ไม่รู้ว่าทุกคนเจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ว่าผมทำสวนไปผมเรียนรู้ไปแตแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะ มันจะกินอย่างไทางตรงครับผมยังมัน,มน,มนคืออะไรทําไมมันถึงกินได้เลยไอตัวเนี้ยเห็นว่าเรื่องรากพี่ต้อมก็มีวิธีคิดเกี่ยวกับการดูแลรากเหมือนกันยังไงครับพี่ต้อมครับผมฉีดดินคือใช้ตัวนี้ฉีดดินช่วงที่ว่าตัดลูกแล้วเดี๋ยวปีนี้ผมจะฉีดเนี่ยไม่ต้องรอตัดลูกเพราะเริ่มตัดผมจะอาฉีดแล้วเพราะว่าดินมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเกิดดินเป็นกรดเนี่ย5้าห้าลงมาเนี่ยไฟทับจะลาทางานได้สมบูรณ์แบบแต่ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมรู้แต่ผมว่าตัวเนี้ช่วยปรับสภาพดินได้เพราะผมจะวัดดินอยู่ตลอดใชตัวซานนี่นะฮะถ้าต้นไหนดินเกิน5.5ไปจุต้นมม้จะใบดําสมบูรณ์ถ้าต้นไหนมีอาการไม่วัดได้เลยครับ5.0 4.5 4.6เป็นเกิดแน่นอนเห็นว่าพี่ต้อมบอกว่าเวลาพ่นรากเนี่ย ข้นแบบยังไงครับผมถอดหัวเลยก็คือลักษณะเซตก๊้อกเอาแบบเปียกอะเหมือนลาดฝักบัวเลยเอาแบบนั่นเลยดีกว่าชัดมชุ่มเลยโชกโชมันชัดเจนกว่าแบบล้างรถเลยว่างั้นแบบล้างรถไปเลยแล้วเดี๋ยวปีนี้ผมจะทํามากกับปีแล้วคือพอเริ่มตัดลูกปุ๊บเนี่ยสักครึ่งผมจะเริ่มผลใบแล้วให้ก็มีอาหารกินต่อเนื่องละคือพอตัดลูกเสร็จปุ๊บเข้าไ่ต่องมารอพักเพื่อนแล้วผมจะลองดูเพราะว่าปีเนี้ขาดการของกรมตุรนิยมวิทยาบอกว่าปีนี้ฝนจะมากในรอบ30ปี แสดงว่าฝนจะต่องตกชุกทั้งปีถ้าเราปล่อยไว้เหตุพื้นดินแฉะมากหรือว่าดินฝ้าอากาศแดดไม่มีแสงไม่เปิดเขาไม่รัดขึ้นมาหรือต้นไม้ไม่สมบูรณ์เปเนี่ยผมเชื่อว,ว่าปัญหาโรคหลากเนาคนเน่าจะต้องรุนแรงอีกพี่ต้อมก็เลยป้องกันไว้ก่อนเลยชผมเห็นนะพี่ต้อมครับไม่เหมือนสวนอื่นตรงที่มีเหมือนกับสนามเพาะเหมือนกับทหารเ็าขุด ตรงนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับพี่ต้อมใช่ถูกต้องครับมันยังไงครับเล่าผมป้อก็คือถ้าเกิดฝนตกหนักปุ๊บเนี่ยถ้าเรามันน้าในร่องเนี่ยร่องผมจะคุดเนี่ยมันไม่ลึกร่องจะเล็กๆทั่วสวนเลยแต่เวลาฝนแรงปุ๊บคือร่องสะอาดปุ๊บน้ำก็จ่อไหลฟึบไปรวมที่เดียวคือไปเลยสวนทุเรียนจริงๆเราไม่ชอบสกปรกนะค่ะ ชอบสะอาดชอบสะอาดเนี่ยชอบสะอาดแต่ไม่ใช่สะอาดจนเตี้ยลืน่นม่มีหญยาเพราะยาก็มีประโยชน์ต่อพื้นดินคือสารยูินทรีค่ะไม่ใช่ว่าแล้วต้องต้องต้องรู้ด้วยว่ายาควรจะไว้ไหนาไหนหน้าฝนควรจะไว้ไหมหรือว่า<ช> <ๆ S 1> อะไรแบบนี้ๆๆต้องศึกษาเองแล้วแต่เทคนิคของใครคือที่ผมใช้มาครับตั้งแต่ทําสวนมาเนี่ยถามว่าชาวสวนทุกคนเนี่ยผมไม่เคยคุยว่าเก่งเรียนรู้เลยไปผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่เลยไปแต่ผมตั้งแต่ไม่ใช่ัวนเนี่ย ตั้งแต่ทําสวนมาผมว่ามันตอบโจทย์ผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคครับปีนี้ผมก็ต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆและแต่ใช้ต่อไปปุ๊บต้นไม้เราปรับโครงสร้างเลยแล้วไม่ต้องอะไรมาแล้วครับต้นไม้เนี่ยขอให้โครงสร้างสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ต้นไม่เป็นโรคใบดีต้นดียังไงเดี๋ยวเขาให้ผลผลิตและก็ใช้ตัวนี้อยู่สม่ำเสมอผมคิดว่าถ้าใช้อยู่สม่ำเสมอก็ไม่ต้องใช้เยอะเราก็คอยดูเอาว่า เติมใหม่เข้าสักนิดนะอ,อะ้สักสิบห้าวันเติมใหม่เข้าสักหน่อยวนะแล้วแต่ความเหมาะสม,มเราตรวจสาพดูเองมันก็จะช่วยประหยัดต้นทุนเพราะว่าถ้าอยากใช่จริงนะครับเข้าไปศึกษาดูไม่ได้แพงผมอยากจะบอกว่ามันดีให้ใช้ตามผมผมก็ไม่อยากจะบอกเลยเดี๋ยวทุกคนใช้ไม่เหมือนกันการจัดการบริหารไม่เหมือนกันอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนต้องไปศึกษาเองครับแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันใช่แต่ละพื้นที่อากาศไม่เหมือนกันแต่พื้นที่บ้านผมเนี่ยช่วงลมเบาลมแรง ทำใบเวดีท่าไนไหนก็จะหมดสิ่งหนึ่งเวลาหมดลมหมาเสร็จลมทะเลขึ้นลมแรงอีกแต่ที่น่าข้อที่สุดก็คือตอนเนี่ยครับโค้งสุดท้ายพ้ายุฤดูร้อนอันนั้นก็ต้องยอมรับโชคชะตาครับ,รบแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญแต่กรรมที่สําคัญก่อนหน้าจะใช้คู่หูเนี่ยตอน1 8 19ปีนะพี่ได้ผลผลิต200ต้นเนี่ยเท่าไหร่ครับปีหนึง่งเราเกิน20ตัน20่สปกว่าตันอย่างเก่งคือจะไม่ให้ผลผลิตทั้งสวน แล้วเมื่อปีหกสอพอเริ่มใช้มาเนี่ยปี6 3าก็ต้องมีผลผลิตใช่ไหมครับใช่ครับตอนปี63สาน่ะผลผลิตเพิ่มเป็นเพิ่มมนเป็น30ตันเนี่ยแต่มองดูสภาพทุเรียนแล้วเหมือนเดิมแต่ผมว่าไอ้น้ำหนักมันขึ้นผมยังคุยกับแม่บ้านนุ่มว่าปีนี้ทุเรียนเรามีน้ำหนักได้ถึง30ตันก็ผมว่าเกิดจากชุดนี้ละครับครับเพราะผมผมคือแต่ผมใช่แล้วคือผมใช่จริงๆไม่ไปสลับขับนตอนก็เตัวนู้นตัวนี้จะได้รู้ว่าเขาดีจริงไหมก่อนหน้าที่เราจะเจอคู่หูนะ แล20ตันนะ่ะเราใช้ต้นทุนในปุ๋ยยาสารเคมีต่างๆเนี่ยเราใช้เงินไปเท่าไหร่ครับคือปวกสารเคมีพวกยา,า,าราคาแมลงครัผมก็ยังใช้อยู่ปกติก็ยังอยู่เท่าเดิมเท่าไหร่รแต่ว่าตอนนั้นนะฮะปริมาณทุเรียนเราได้เพิ่มขึ้นเราลงทุนไปประมาณ5 0 0นครับพอมา,มาใช้คู่หูอัศจรรย์เนี่ยอพอเราได้มา30ตันเนี่ยเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับ ก็ลงทุนก็เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมค่ะเท่าเดิมตอนที่ได้20ตันก็ลงทุนประมาณ5 0 0แสนอันน um ี้อันนี้ได้30ตันก็ประมาณ5 0 0แสนแต่ที่สำคัญคือมันได้น้ำหนักเพิ่มใช่ไหมครับแต่ไอ้ที่คำว่าได้น้ำหนักเพิ่มนั่นแหละมันก็อาจจะเป็นโบนัสของเราแต่ที่ได้เพิ่มและอย่างยืนก็คือสภาพต้น ความสมบูรณ์อของอต,รต,ตร้นยังเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมพอมีอะไรจะแนะนํเขาคร่าวนิดนึงไปครับเผื่อให้เป็นกําลังใจกับพี่น้องเกษตรกรก็ <c oughs> คือว่าเอาง่ายๆคือทําสวนให้มีต้นทุนต่าถ้าแต่ถึงเวลาค้ามันตกต่าเราก็ทําใจได้และคือให้ต้นไม้เรายังคงสภาพยดงามเหมือนเดิมให้ผลผลิตเราเหมือนเดิมโอ้โหถึงจะราคาต่ำมาเราก็อยู่ได้แบบมีความสุขคือไม่ต้องไปเครียดเลยเรื่องค่าใช้จ่ายเราต้องใช้เป็นงมางๆไงเมื่อราคาใช้จ่ายแล้วน้อยปุ๊บ ารายไดลล้เราเล่าร็บมาได้ทุกรอบนเราละละอยู่ของเราได้คือคอันนี้คืออาชีพเกษตรกรผมอยากจะฝากไว้ทั้งนิดนะ,ค,ะคือเราทําสวนนะ่ะผมทําด้วยจิตวิญญาณในเมื่อเราเห็นต้นไม้แล้วกลับมาเฟื่องแล้วมีความสมบูรณ์แค่นี้ความสุขมันมก,ก็มาคบถึงกับพ่อแล้วผลผลิตอันนี้มันก็อยู่แล้วแต่อากาศแล้วแต่ฝีมือของเราแต่นี้เดี๋ยวดูนะพี่ต้อมคาดการไว้ปีนี้เท่าไหร่จากที่รู้สึกว่าดกมากเลยเนี่ยค่ะ พี่ต้อบอกว่าไว้ต้นหนึ่งเท่าไหร่เป็นร้อยอะเป็นร้อยอะค่ะเนี่ยจากต้นห้าหกสิบปีนี้ผมว่าเป็นร้อยแต่ขาดการปีนี้ผมว่าเอาสี่สิบตันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้อมเป็นอย่างสูงครับที่ได้ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศและสิ่งสำคัญครับเราจะตามติดทุกชีวิตเกษตรกรไทยที่ใช้คู่หูมาสัจจัน์ว่าเขาเหล่านั้นใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้อย่างไรลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตที่สำคัญเขาพิชิตเงินหลายล้านครับ วันนี้ผมพิเสษิเกษตรยังยืนและรองทิตาลีหอมจันหทร์ญิงเกษตรขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับครับวพันผนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปดนี้